ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวัน อังคารนะครับที่15สิงหาคมพ.ศ. 2566กับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ครับผมเมื่อวานก็ไม่ทำให้ซีพี่น้องผิดหวังนะครับเมื่อวานก็เด่นอยู่ที่4กับ3นะครับเข้าทุกนอยนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ41นะครับพิเศษก็30แล้วก็24นะครับปกติก็93 VIP ก็32ตัวเจาะนะครับเมื่อวานสุดปังนะครับจุดจิ้งกระดิ่งแมวก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมมาเลยกับข้อสอบที่ผมได้มานะครับเลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับก็0กับ5นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ0ก็จะมี01นะครับ02 03 06แล้วก็07เจาะ4คู่นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ5ก็จะมี05นะครับ5 1 5 4แล้วก็56นะครับเจาะ4คู่นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ3ตัวเด่นก็จะมี205นะครับ359 454นะครับ553แล้วก็107นะครับ สำหรับเบิ้ลกันให้4คู่เพื่อความชัวร์นะครับก็จะมี0055 2233นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวัน อังคารนะครับที่15นะครับ สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2566สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินคิมพอลขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ